เขาเรียกว่าต้องเอาคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะยังคงคลุกคลียังคงคลุกฝุ่นกันอยู่กับการแข่งขันเนี่ยมาเจนสนามรบมาเติมให้ ตอนนี้เท่าที่เห็นในตู้เมื่อกี้คือมีแฮมใช่ไหมแล้วก็มีตัวอย่าง Get Search แล้วก็ตัวอย่างไคกล้องนะครับซึ่งก็มาเติมได้ค่อนข้างสวยอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันสรุปว่าจะเป็นแฮมหรือเปล่าฮะ
ครับ มีเปลี่ยนครับ
น่าจะแฮมนะ เป็นรีมิกใช่ไหม
รีมิกนั่งครับ
รีมิกนั่งครับแล้วก็แฮมอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้นั่งหลอกหรือเปล่าเนี่ย
นั่นดิจุกเราวะเนี่ย
ดูครับที่สนามด้านล่างเป็นรีมิกลงครับ
เป็นรีมิกลงเป็นเลนดาร์คไซเยอร์นะครับผมรีมิกเกตเซิร์ชนะครับผมมีมาร์ครับผมมอสแล้วก็แครี่กล้องนะฮะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับ
สำหรับทางพ็อปส์เบคอนไทม์นะ
นี่ฮะมอสครับแครี่กล้องครับที่ยืนอยู่คู่กันครับต้องดูว่ามอสเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับจะเดินตลอดลอดฝั่งหรือว่ายืนแช่แลนคอยเลี้ยง carry ให้โตขึ้น
ใช่ นี่ฮะหลอกเก่งหลอกเก่ง <laughs> นะฮะแน่นอนครับว่าประสบการณ์บวกสายเลือดใหม่นะอย่างตัวของแครี่กล้องนะครับผมแล้วก็
ครับ
Get Search นะครับบวกกับตัวของทางด้านนี่ฮะแฮมนะครับเข้ามาเป็นโค้ชเพิ่มด้วยนะครับน่าจะมีการสับเปลี่ยนกันด้วยแหละนะครับผมสำหรับในตำแหน่งต่างๆนะครับแต่ว่าแน่นอนครับประสบการณ์ทีมนี้แน่นอยู่มากๆแน่นอนฮะ
อ่ะฮะ ใช่ครับแต่ต้องดูว่าการเล่นนะครับบางอย่างเนี่ยครับโดยเฉพาะตำแหน่งของรีมิกเนี่ยจะดูว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ครับ ใช่
เพราะว่าการที่ ผมต้องบอกแบบนี้อ้างอิงนิดนึงครับกับการที่แบบเล่นแบบโชว์ในสตรีมเมอร์กับเล่นในสนามจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันคือการเล่นนะครับเพื่อเอาใจคนดูกับการเล่นนะครับเพื่อที่จะ
คนแบบเนาะ
for team เนี่ยนะครับมันมีรูปแบบที่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ
ต้องเลยครับ
ขึ้นอยู่กับเราจะเล่นเพื่อใครและจุดประสงค์ของเราต้องการอะไร
ครับแต่อย่างที่ได้กล่าวไปครับการเสริมทัพได้แครี่กล้องเข้ามาเนี่ยครับคุณวินซี่ครับ
ครับ
ผมมองว่าเป็นการเสริมที่ค่อนข้าง เติมเต็มทีมนี้ได้ค่อนข้างมากเลยนะครับเคยแสดงฝีมือกันแล้วในตัวของการแข่งขัน Division 1นะครับผมตำแหน่งการยืนของชายคนนี้ถือว่าแม่นและยากที่จะจับจริงๆฮะ
ใช่ และนี่ครับทีม BURIRAM United อีสปอร์ตนะฮะ
ครับผม
ซัมเมอร์นะครับในวิดีโอที่ทุกคนได้รับชมไปก่อนนั้นครับเขาลงสนามด้วยในครั้งนี้นะครับต้องดูว่าการปั่นป่วนครับด้วยคำพูดของเขาเนี่ยมีไปแล้วในเกมจะมีมากน้อยแค่ไหนและนูนูครับ
ครับผม
mid lane ครับ First One Jungle ในเกมนี้
ครับ ฮะ
อิสลินดิวครับ support และ 007X ครับอภิเซลดากอนเลน
นั่นแหละครับการเสริมเข้ามากับตัวของทางด้าน 007X 007X ครับคุณวินซี่ครับเป็น
ครับ
jungle ประเภทที่แตกต่างจาก jungle คนอื่นตรงที่ว่าเขาเป็นประเภทที่ชอบทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายและสบายใจที่สุดนะครับไม่ใช่เป็นคนที่จะแบบมาแบกใครด้วยเฮ้ยการมีพลังฉันเป็นคนที่รวยมากแต่ว่าเขาจะทำให้เกมฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับและทำให้ฝั่งเดียวกันเนี่ยเล่นง่ายที่สุดนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของ 007X นะครับผม
ใช่นะครับซึ่งสไตล์ของ BURIRAM United อีสปอร์ตเนี่ยก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าพึ่งพาป่าค่อนข้างเยอะ
ใช่เลยฮะ
และก็ถ้าเกิดว่าสามารถทำให้ป่ามีพื้นที่ในการเล่นนะครับในช่วงแรกได้มากเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม
การเดินเกมครับหลังจากที่กลางเกมครับที่ป่าออกมาช่วยแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากเท่านั้น
ถูกเลยครับผม และแน่นอนครับการเจอกันคู่นี้นะฮะยังตอบกันยากนะครับว่าจะเขาเรียกว่าไงมีแผนอะไรกันมาเดี๋ยวเรามาดูเกมแรกนะครับว่ามีการเตรียมทำการบ้านมาขนาดไหนผมว่าทั้งสองทีมก็เตรียมกันมาเยอะเลยล่ะ
ครับ นี่ฮะและในเกมนี้ตำแหน่งที่หลายคนอาจจะโฟกัสนั่นคือโรมมิ่งอย่างมอสและอินสลิดิวครับ
นะครับผม โอ้โห
ว่าการเจอกันของสองคนนี้เนี่ยเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยยอมกัน
ไม่ยอมจริง
ไม่ค่อยยอมกันและต้องดูว่าใครจะบี้หนักกว่ากัน
ใช่ครับ ใครจะบี้แรงกว่ากันนะครับในเอาจริงในเกมเนี่ยผมว่าปัจจัยเพียงเล็กน้อยนะควินซี่นะมันอาจจะทำให้รูปแบบของเกมเนี่ยได้เปรียบทันทีถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งจี้โดนจี้
ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยเล่นนิดๆหน่อยๆถ้าพลาดนิดพลาดหน่อยผมว่ามียาวครับผม
เอาละครับ และต้องดูในตำแหน่งของเลน Dark Slayer ด้วยนะครับกับการที่เลือกตัวฮีโร่มา
ครับผม ใช่
ว่าจะเน้นกดดันเลนหรือเคลียร์ creep ไปเติมให้เพื่อน
ถูกต้องเลยครับตัดเวเลสปกติเลยเนาะฟาเลนติโน่ครับผมซิปตอนนี้มี1ตัวออกแน่นอนครับคือตัวอย่างคลิกซิกหรือว่าคลิกแน็กเลยครับผมเลือกเอา
ครับ และส่วนมากเนี่ย ในเกมแรก มักจะปล่อยคริสิก ออกซะเยอะคือจะไม่เน้นในการแบนคริสิกเพราะว่าตัวแก้ทางมันยังเยอะอยู่
เสมอเลยนะ ถูกต้องฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณรีบเลือกคริสิกมานะและโดนแก้ทางมาแบบนี้เนี่ย
First pick มาเป็นเอลสู First pick เอลสูเห็นได้เยอะเหมือนกันนะคุณวิซี่นะวันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่ ใครจะเล่นฮะ
นั่นสินะครับเพราะว่าเอลสูเนี่ยเล่นกันได้อยู่พอสมควรเลยนะครับทั้งตัวของมีมาร์กเองหรือว่าเป็น carry กล้องนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันครับสำหรับ First pick เอลสูฮะ
แอโร่นะครับ
เอโร่
แอโร่ ดูจะ แหวกไปนิดหนึ่งนะ
แหวกจัดเลยนะถ้าหยิบมา phase แรกนี่แหวกมากนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรารอเขาดูกดตัวก่อนดีกว่านะครับ
แล้วมันจะดูแบบไม่ใช่สไตล์ของ BURIRAM United สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเกมแรกเนี่ยส่วนมาก
ใช่
BURIRAM United อีสปอร์ตมักจะ all in เพื่อที่จะเก็บเกมแรกให้ได้ก่อน
ครับซึ่ง2ตัวนี้ครับคุณวินซี่ครับยีน่ากับซีเนียลนี่คือแบบตามตำราบ้านๆมากๆเลยนะ2ตัวนี้นะครับมักจะถูกหยิบมาเป็น safe pick หรือว่าตัวหยิบแล้วปลอดภัยไม่ค่อยโดนแก้อะไรนะครับผมใน phase แรกเสมอ
โอ้แล้วจะทำให้เอลสูครับต้องคิดแล้วคิดอีกครับยิงไปถ้าเกิดไม่ตายเขา warp สวนกลับมาอาจจะมีเรื่องได้
เขาโถมนะ เขาโถมใส่นะ
แต่ก็ยังไม่ได้เลือกตัวที่แก้ทางเอลสูโดยตรงมานะแต่พวกแบบว่าพุ่งเข้าไปหาหรือกดดันให้เอลสูต้องถอยครับและไม่สามารถตั้งหลักยิงได้
ครับผม ตัวที่คุ้นๆถ้ามาเป็นเซตนี้มันจะเป็นคุ้นตอนที่แต่ละคนไปเล่นใน Division 1 เลยนะครับเนี่ย
ครับ
อย่างตอนที่อยู่ Division 1 มีมาร์คตอนนั้นสแปมอิกนิสหนักมากนะครับผมและนี่เหมือนจะกดมาอีกหนึ่งเกมแต่ถามว่าแย่ไหมผมว่าการเจอกับซีเนียร์ผมว่าไม่ได้แย่นะเพราะเป็นตัวขึงซีเนียร์ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วมองไปที่ลิโป้ครับผม
โอ้ทางที่ฝั่งตรงข้ามเป็นยีน่านะถ้าเกิดยีน่าใช้
โอ้โห
skill รำนะครับแล้วก็
ฮะ
skill ที่นะครับสลับดาบนะครับ Full Moon Half Moon
ครับ
จะไม่โดน stun นะ
โอ้ซึ่งการหยิบลิโป้ผมมองว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวที่สามารถเล่นเลนอยู่กับยีน่าได้แหละนะครับผมไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
ครับ และดูครับ หลังจากที่หยิบตัวตั้งรับนะครับตัวกำแพงมาแล้ว
ครับผม
จะหยิบ carry ตามฝั่งตรงข้ามครับเทพยอนครับ
ช่วงนี้มา
ฟิลเดอะซัน
แรงจริงนะฮะ
เห็นจากเกมเมื่อกี้ไปแล้วนะครับว่า
ใช่
อ่ะเขาดูยิงแรงเขามีเพื่อนที่ดีเขามีตำแหน่งที่เยี่ยมนะครับและเขาออกไอเทมมาถูกต้องนั่นคือการฝึกฝนที่เขาทำให้ยอนแสดงประสิทธิภาพได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปยิงแบบปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยทำไมเขายิงแรงแรงไม่เท่าเขาลองเปรียบเทียบดูครับมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแตกต่างกันแน่นอนครับ
ครับ ครับผม สักชิ้นหนึ่ง
อา
นะครับผมที่เราอาจจะออกพลาดไปนะครับเอาจริงมันเป็นตัวที่ค่อนข้าง sensitive หรือว่าต้องระวังเรื่องการออกของเนาะเรื่องถึงเรื่องลำดับนะครับ
ครับ
damage มันจะสุดไม่สุดอยู่ที่ลำดับด้วยมาดูกันครับแบนป่าเพิ่มฮะแบนมูรัดเกสเซิร์ครับผมส่วนทางพอสเบคอนไทม์ครับตัดลิ้นหน้าออกไปฮะของนุนุนะครับผม
สังเกตว่าทั้งสองทีม ใส่ใจกับตำแหน่งป่ามากๆไว้เลือกนะครับเป็นตัวสำคัญเฟสที่2ฮะ
มันเป็นกลไกที่สำคัญมากครับโดยเฉพาะเลนสามภาษาเนอะก็คือกลางป่า
ครับ
roam นะครับสามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆฮะ
โอ้มีการแบนดีแรกมาแล้วนะครับตัวดาร์ซี่ก็โดนแบนไปฮะสองพี่น้องตระกูลดีฮะ
ไปละ ฮะ แก๊งดีโดนแบนหมดครับดีแรกก็เป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมนะครับผมเมื่อวานโผล่มาทั้งเป็น mage เป็น roam เลยนะฮะทั้งสองตำแหน่งนะครับเป็นตัวที่พัง position ฝั่งตรงข้ามได้เก่งและมีระยะการร่ายที่ไกลมากนะครับผมแล้วมองไปที่ซิลครับผมสำหรับ first one ครับเรียบร้อยครับผมไม่ใช่เป็น Double O X นะครับผมซิลนะมาละ
ซิลหยิบมาแบบนี้แต่ฝั่งตรงข้ามเลือก2เลนข้างอาจจะใช่เลือก2เลนข้างมาแล้ว
ครับผม
แต่ยังไม่เห็นโรมมิ่งนะฮะ
ฮะ
ฮะ
ไอริป่าหรือเปล่าครับของเกสเซอร์นะ
เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ไอรีครับมี skin ใหม่ด้วยนะครับในเวลพาซีซั่น14ครับแอบขายนิดนึง
มองเป็นไอริป่า ใช่ เอาจริงผมมองว่าไอรินี่เป็นภัยชัดเจนภัยตรงกับทางยอนเลยครับแต่ว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการเล่นสูงกว่าถ้าเป็นโวคาร์จะแตะตัวค่อนข้างง่ายถ้าเกิดมีเพื่อนเซตให้บ้างนะครับผม
และไอริมีระยะเวลาหรือว่าพลังต้องใช้เวลาในการ burst damage ที่เห็นชัดเจนนะครับมันจะทำให้ซีเนียร์
ใช่ใช่
warp ลงมาช่วยได้ทัน
ถูกต้องฮะอันตรายนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของมูราดไม่ใช่ขออภัยนะโวขาดเมื่อกี้แล้วพุ่งเข้าไปแบบชุดเดียวแล้วเก็บยอนได้เลยเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าแต่เลือกเปลี่ยนเป็นนาคอสครับ
โอ้นาครอสกับตัวของบาวดัมครับผมเอานาครอสมาโอเคล้วงยอนได้คือประโยชน์ของนาครอสมันจะแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าเขาสามารถ split push ได้มีประโยชน์ในอรรถประโยชน์โดยรวมกว้างกว่านะครับผม
คือมันจะทำให้ยอนหวาดระแวงอาจจะไม่สามารถที่จะ burst damage ยอนอะไรแบบโดยตรงนะครับที่แบบตุ้มตามเดียวหายเลยก็เป็นได้แต่ก็จะสร้างความนะครับภาวะพะวงให้กับทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเยอะอยู่
ครับ ครับผม โอ้แล้วมาเป็นราสครับผมตัวสุดท้ายครับของทางนุนุครับผมล็อกมาไปที่เรียบร้อยครับ
ลาสของเขานะครับเรียกว่าต่อยยับทุกสถาบัน
โอ้แล้ว ครับคุณวินซี่ครับ damage เวทของบุรีรัมย์ถือว่าแรงมากเลยนะครับซิลกับราสเป็นในคู่ที่ลงโทษบาวดัมได้โหดมากเลยนะครับบาวดัมเกมนี้ของมอสจะโดนกดดันนะครับจากทางตัวป่าและตัวเลนกลางของบุรีรัมย์ได้หนักทีเดียวนะครับแต่ในทางกลับกันครับผมในเรื่องของ team fight และการจับตายหนึ่งคนผมว่าพอสเบคอนก็ไม่เลวนะครับผมทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าใครเป็นคนเปิดก่อน น่าจะสำคัญมากในเกมนี้
ใช่ครับบาลดัมครับกับตัวของเซเนียลครับ
ครับผม
สองคนครับตัวหนึ่งไว้เปิดครับเพื่อรุกต่อกับอีกตัวหนึ่งครับขอตั้งรับเพื่อรอสวน
ถูกต้องนะ นะส่วนทางตัวของซีเนียร์เกมนี้ต้องมาตีกับทางตัวของอิกนิสกับบาวดัมนะครับผมก็ถือว่าเล่นยากเหมือนกันนะฮะแต่ต้องมารอดูครับเรื่องตำแหน่งในเกมฮะมาดูกันครับตรงนี้ฮะ
ครับ เอาละฮะ ไปแล้ว ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับนี่เป็นคู่ที่ทุกคนนะครับรอคอยในช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็จะมีการปลดล็อกครับของรางวัลยกเซิร์ฟด้วยนะครับ 30,000 50,000 100,000 คนดูนะฮะเพื่อที่ให้ทุกคนครับได้ของรางวัลกันครบถ้วนนะครับก็ช่วยกันดูครับเดี๋ยวทีมงานจะรวมรวบยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปลดล็อกให้เลยถ้าถึงยอดที่กำหนดนะ
ใช่ ครับผม ครับผมเอาละครับกำลังจะเริ่มกันแล้วครับสำหรับในแมตช์ที่ 3 นะครับผมวันที่ 2 ของการแข่งขันนะโปรลีกตรงนี้ฮะไปดูในเกมกันเลยครับ Pulse Bacon Time เจอกับ Buriram United Esport พับ
มาแล้วครับเกมแรกครับของคู่สุดท้ายในวันนี้ครับนี่เป็นคู่ที่3แล้วนะฮะ
ครับผม
หลังจากที่ผ่านมาแล้ว2การแข่งขันนะครับตอนนี้นี่เป็นคู่ที่ต้องตัดสินกันจริงครับว่าแชมป์จากซีซั่น1นะครับและก็แชมป์จากซีซั่น4ครับมาถึงก็จะบวกกันก่อนเลยนะครับมอสงัดไปแล้ว1คนครับและกำลังจะโดนต่อซัมเมอร์กำลังตัดและเป็นเกสเซอร์ครับที่เก็บ
โอ้โห โอ้ โอ้ย
first blood มาได้ครับจากพ็อป BACON Time
อย่างที่เห็นครับ knock up หันษานะครับจับเด้งดึงเด้งดึงรัวๆนะครับทางฝั่งของ Pulse Bacon นะฮะมี CC ที่เรียกว่า knock up ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่ออยู่ดีก็ให้ผมพูดจนไม่หยุดและมีศพนะครับที่
เฮ้ย
นาทีแรกเลยฮะ
แล้วกลับเข้าเลนไปรีมิกเลเวล2ครับแย่แล้วครับวินซี่ครับ
ใช่ครับทำให้ตัวของซัมเมอร์โดน force อยู่ในเลนนะ
โอ้ต้นเกมเอาหนักทีแล้วครับเนี่ย Pulse Bacon นะเล่นได้ดีทีเดียวฮะ โหแล้วดูการเดินสิฮะ
3ประสานครับเดินแบบเรียกว่า triangle
และโอ้งัดมาแล้วฮะ
โอ้ยและโดนมาอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากซีเนียลในช่วงแรกยังไม่มี damage และพิษสงอะไรมากมายครับหมอตายไปก่อนครับรอบนี้ดูจะไม่ดีเหมือนเดิมฮะโอ้ต่างคนต่างไม่ยอมครับสกอร์อยู่ที่2-1ครับ
โอ้โห
first one ครับโดนเก็บ้ไปอีก1คนครับป๊อป
โอ โห
BACON Time ครับทำได้ดีกว่าครับสกอร์นำไป3-1ฮะ
คุณพระช่วยต้นเกมนี่มันเดือดอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยคือต้องบอกว่า CC ฝั่ง Pulse Bacon ค่อนข้างหนักนะครับผมดังนั้นการโดนเกี่ยวอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะ Buriram United Esports จะออกยากครับคุณวินซี่ครับ
โอ้และไม่รอไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ คือบวกตั้งแต่ตัวป่ายังไม่มี ultimate ครับและยังไม่ถึงนาที 20 ครับที่ตัวป่าจะออกมานะครับสักเลนหนึ่ง
ครับผมเพราะว่าทางฝั่งของ Buriram United Esports อะ damage แรงจริงครับแต่ว่าเรื่อง CC เนี่ยครับผมก็ต้องยกให้ Pulse Bacon Time แหละนะครับดังนั้นทำได้ตามที่ตัวเองวางไว้ดีมากฮะ Pulse Bacon
นี่ฮะด้านล่างครับ ขึ้นอยู่ความแม่นยำของ carry กล้องเลยฮะที่เล่นเอลสูถ้ายิงโดน Double O 7 X บ่อยๆเนี่ย
ครับผม
ก็จะสามารถกดดันเวลาเพื่อนเข้ามาช่วยได้ฮะ
ใช่เลยฮะ โอ้โหเดินเกมไม่ห้ยุดครับผมไม่หยุดฮะ
โอ ย นี่ครับเป็นไปตามคาดครับมอสคนที่เล่นเบลดัมและเป็นตัวโรมมิ่งสายลูเกอร์
ครับ
สาย attack
สายบวก
สายบวก จะมีความได้เปรียบมากกว่าอิสราเอลที่จะต้องรอเลเวล4ถึงจะแสดงประสิทธิภาพของฮีโร่ได้มากกว่า
แล้วสังเกตครับคุณผู้ชมครับว่าเดินกับมอสตลอดครับผมแก๊งสามช่ามาแล้ว
นี่ครับเดินมาครับกดดันใส่เฟิร์สวันแล้วกระโดดหนีออกไปและยอมเสีย blue buff ให้ฝั่งตรงข้ามครับหนูพยายามจะต่อยใส่มอสครับแต่เจอการวาง skill ของมีมาร์คขวางไว้ครับโอ้โหแล้วไม่สามารถที่จะไปต่อได้
อุ้ย นี่มันเป็นสไตล์ที่แตกต่างนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่เป็นการปล่อยหนึ่งตัวให้ฟาร์มแบบบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าพอส BACON Time วิ่งกันทั้งทีเพื่อจะเจาะป่าถ้าเกิดช่วยไม่ทันบอกเลยว่าแก๊งพวกนี้ตีป่าแตกหมดฮะ
แต่ก็อย่าลืมว่าตอนนี้กดดันได้แค่ตำแหน่งป่าแต่ดับเบิลโอเอ็กครับฟาร์มฟรีอยู่เลนล่างนะฮะ
ถูกต้องนั่นแหละฮะ
แต่ก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรมากมายครับสังเกตจากนะครับความต่างของเอลสุ
ใช่ครับ ยอนยังคงค่อนข้างโอเคอยู่ยกเว้นป่าเนี่ยครับที่เฟิร์สวันจะโดนค่อนข้างหนักครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับเรียกว่าจี้แบบจี้จนต้องหัวเราะแล้วแหละบ้าจี้ขนาดนี้
โอ้อย่างที่เห็นนะว่าจะมีเลนล่างครับของทางตัวบุรีรัมย์ครับที่ดูจะไม่มีความสงบที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าป่าเสียหายแบบนี้จะเป็นยังไง
อุ้ยจะกระโดดเข้าไปงัดใส่อินสตาดิวครับสำหรับมอสครับดับโอซูเรครับฟิกเกอร์หนีครับไหวพิสั้นทันที
โอ้ดุมากๆฮะเล่นกันไวจริงๆคุณผู้ชมครับเกมนี้เพียงแค่3นาทีมีการเคลื่อนไหวในเกมเยอะมากๆฮะ
และการเงินของท็อป BACON Time ครับก็จะมีมากกว่าเรื่อยๆเนื่องจากตัวป่านได้ทั้งการ assist invade ป่านและฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม
คุมหนักจริงครับคุมแบบหนักแน่นฮะ
นี่ครับงัดใส่อิสราเอลครับและซีเนียลที่โดนเปิดก่อนแบบนี้ดูจะไม่ค่อยดีครับและพ็อป
โอ้ตาม
BACON Time เห็นแบบนั้นครับว่าจะ warp ใส่ใครดีลงมาครับอยู่ใกล้ๆตรงนั้นครับเพื่อที่จะหนีไปด้านหลังครับเกสเซิร์ตใกล้ๆตายก็จริงครับแต่ยังเอาตัวรอดไม่ได้หนูเจอ spam skill จากคาริก้องครับเป็นคนเก็บ kill ไป
ไม่สามารถออกไปได้ครับโดนอยู่ในอาคมฮะของอิกนิสครับไม่สามารถออกไปได้ครับสำหรับรัส
โอ้ยตอนนี้ครับคนดูปลดล็อกที่ 50,000 แล้วครับขออีก 50,000 ครับจะปลดล็อกแสนครับ
ใช่ครับได้บัตรกันดาวใช่ไหม นะฮะได้ไปหอมๆฮะเล่นแรงขึ้นดาว
เปลี่ยนชื่อก่อน
ใช่นะครับผมเอาไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อก่อน
โอเคฮะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเลยครับไปอีกแสน
ครับ
ไปอีก 50,000 ครับผม
อย่างที่เห็นนะครับคือตอนนี้เนี่ย ตัวของ First One ครับโดนกดดันอยู่คนเดียวครับและต้องเป็นชะตากรรมที่เขายอมรับนะ
ใช่
คือตอนนี้อย่าให้เลนของยอนเสียไปด้วย
นั่นคือเรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่มากๆนะครับ และ
สถานการณ์ตามอยู่ครับ
ใช่ครับโอ
อ้าวค้รับใส่ก่อนครับรีมิกครับแต่ว่าถลำลึกเกินไปแบบนั้นครับพยายามจะดูดเลือดกลับมาแต่โดนรามจากซัมเมอร์ครับเก็บคิวไป
โอ้นี่เป็นการเตรียม set up ครับคุณวินซี่ครับเหมือนเป็นการกระทำสิ่งเดิมซ้ำๆจนบุรีรัมย์เริ่มดักทางได้ว่าเขามาแน่ฮะ buff แดงรอบนี้
ยิ่งเวลาผ่านไปความเสี่ยงของท็อป BACON Time ก็จะมากขึ้นนะฮะ
ครับผม โอ้แต่อย่างไรก็ตามครับกำไรที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับจะอยู่กับทางนาครอสของเกสเซิร์ชนะครับได้พื้นที่ในการเล่นมหาศาลในช่วงต้นเกมฮะ
นี่ครับ ตอนนี้ครับใครที่เติมโค้ดอยู่นะฮะเปิดจอดูไปด้วยได้นะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้ยมีมาครับโดนงัดมาครับกระโดดหนีออกเลยทันทีครับ
โอ้ ใช่ครับยอมจ่าย flicker ไปซึ่ง flicker ตอนนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนี่ผมบอกได้เลยว่าอาจจะเริ่มงานเข้าฮะ
ครับ
BURIRAM United เริ่มเดินเกมสวนบ้างแล้วครับคุณผู้ชมครับในขณะนี้
อาจจะต้องนับเวลา flicker แบบเป๊ะๆกันเลยก็ได้ครับและวิธีนับแบบง่ายๆครับพอเขาใช้เราใช้ครับเราจะโดดกลับมาเท่ากัน
อุ้ย โอ้แต่เท่าที่ดูเกตเล่นนาครอสในเกมนี้นะฮะดูผ่านๆเนี่ยดูมีความคล่องตัวมากกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะตั้งแต่ที่เราเห็นมานะ
คือนาคอส
ฝึกซ้อมกันหนักจริง
มีความยืดหยุ่นที่มากกว่านะครับเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าพลังในการที่จะทำ
ใช่ใช่
damage ใส่ฮีโร่ครับ มันมีความเสี่ยงมากกว่าตรงที่ว่า skill ulti เนี่ยมันจะยืนนิ่งๆ
ครับผม
และอาจจะโดนตรงนั้นฮะแก้ทาง
ปัญหาของพ็อปเบคอนนะครับผมจะเป็นเรื่องของ teamfight นะคุณวินซี่เนาะนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเตรียมรับมือกับ
ครับ
teamfight ที่หนักฮะ
ใช่ครับถ้า teamfight ที่จะเข้าของพ็อปเบคอนครับต้องพึ่งเอลสูในการต่อ damage ก่อนแต่แกเสิร์ตไม่สนครับกระโดดเข้าไปกลางวงครับและตัวเองใกล้ตายครับและลากเฟิร์สวันกลับมาครับหลังจากที่เฟิร์สวันกด ultimate และดูครับดับเบิลโอเอ็กครับยิงฟรีจากด้านหลังครับตอนนี้เก็บมาแล้ว2ครับ
โอ้ไม่ตาย
BURIRAM United อีสปอร์ต
โอ้โหพอเป็น fight ตรงๆครับเริ่มที่จะสู้ไม่ได้สวยเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องของ comp ที่ออกแบบมานั้นฮะ teamfight 5บุรีรัมย์ดุมากฮะ
ดูครับสกอร์ 4-4 เท่ากันครับความได้เปรียบในช่วงต้นที่ท็อปเบคอนไทม์ทำมาตอนนี้ ต้องเริ่มนะครับระวังมากขึ้นนะครับ
ครับผม ขอใช้คำว่าต่างฝ่ายต่างเล่นกันทันกันพอสมควรครับในเกมนี้คุณผู้ชมครับ
นี่ครับที่ตอนนี้เหมือนปล่อยจริงๆครับปล่อยให้เฟิร์สวันเนี่ยโดนไปก็โดนก็โดนไปครับดูภาพช้าครับ
นี่ฮะ มาดู replay ครับในการพยายามจะเข้าไปจัดการตัวของ First One ครับแต่ใช้ทอร์นาโดถ่วงเวลาครับคุณวินซี่ครับแล้ววินชิฟถอยออกมาพยายามจะเก็บด้วย Fire Crash แล้วครับแต่ว่ามันไม่พอที่จะเก็บได้นะครับผมแล้วทำให้ 007X ที่ยิงฟรีได้เก็บสกอร์ไปฮะ
นี่ครับ ครับดับเบิลโนสเวกนี่ของมาแล้วชิ้นหนึ่งครับเคิร์ฟสติครับขอคลิรัวๆ
ใช่ นั่นแหละฮะหนึ่งชิ้นก็จะเริ่มแรงแล้วนะครับผมอย่างที่ได้กล่าวไปครับต้นเกม First One อาจจะต้องโดนลดบทบาทในเกมนี้ในการโดนโฟกัสครับผมแต่ว่าการโฟกัสที่เขาก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่หลุดไปเหมือนกัน
และถ้าเกิดว่าพ็อปเบคอนไทม์ไม่สามารถเดินเกมได้แบบต่อเนื่องครับและเฟิร์สวันมีโอกาสได้ฟาร์มและก็มีของฟื้นฟูกลับมาตัวของเอลสุครับจะเล่นได้ยาก
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีความสับสนนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเขาใช้ทำไมอาจจะหนีอะไรบางอย่างก็เป็นได้
ครับผม น่าจะพยายามเปิดไฟแหละครับ
นี่ฮะเดินเข้ามาครับเกี่ยวสายอิสราเอลครับเริ่มมีความนะครับหนามากขึ้นแล้วนะฮะ
ฮะ โอ้ดูความลื่นไหลในการเล่นของทั้งสองทีมครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ครับว่า vision นะการข้อมูลการมองเห็นนี่คือสำคัญสุดๆจริงๆนะเกมนี้
นี่ตอนนี้ครับเฟิร์สวันไม่ได้โดนแบบต่อเนื่องแล้วนะฮะแคดี้กองต้องคอยดูครับปีศาจแห่งสายลมตัวนี้ดีๆฮะ ยิงครับเนี่ยต้องยิงกดดันให้ได้ครับไม่ให้เขาเข้ามาช่วยหลังจากที่อิสราเอลเปิดแล้วฮะ
นั่นแหละฮะ wave clear กันไปครับเตรียมบุกป่ากันอีกครั้งฮะแก๊งคู่แก๊งตี้ป่าระเบิดครับผม buff แดงฮะ
โอ้โหเชนีมีเดินแบบ คือเดินรอแล้วแบบว่าใครจะเข้าในพุ่มนั้น
ใช่ คือง่ายๆว่าไม่ยอมแล้วนะครับเขายอมให้ช่วงแรกได้นะครับผม
ด้านขวานะครับข้างล่างครับโดนลุมครับสำหรับซัมเมอร์นะครับแต่รู้ดีครับว่าทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้อิสราเอล warp ด้วยครับเลยถอยกลับทันทีครับรีมิกับเกสเซิร์ต
นั่นแหละครับเสียแอคเจนสเปนเดอร์ครับมีโอกาสที่พอสก็จะบวกอยู่ฮะแต่ว่าตรงนี้
นี่ครับใช้เนี่ยครับสิ่งที่เสียไปแล้วครับให้เป็นประโยชน์ครับรู้ว่าเขาจะมาครับเราก็เนี่ยทำท่าเหมือนมีอะไรทันที
นะพยายามจะไปดึงตัวมังกรใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้าย fight ก็ reset นะครับผมกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนตรงกลางฮะ โอ้มีมาร์คดึงคนไว้ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหลายครั้งนะครับที่เห็นว่าอยู่1ต่อ3ต่อ4ค่อนข้างเยอะฮะ
ตอนนี้เนี่ย โซนอันตรายอยู่แถวหน้า Dark Slayer นะครับทั้งคู่นะครับต้อง เรียกว่าพยายามจะหาแล้วครับว่าใครครับหลุดแถวนั้นครับฆ่าได้1ตัวอาจจะได้ Dark Slayer ไปเลยแล้วซัมเมอร์ครับโอ้กด
ซัมเมอร์ฮะ
flicker ครับไกลมากกันโดนงัดกลับมาจากมอสครับแล้วโดนรุมอยู่ตรงนั้นตายเพราะมีมาร์คฮะและป้อมกลางครับยังคงเคลียร์ได้ดีอยู่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เป็นเกมเช็คระเบียบในการเดินจริงๆฮะใครหลุดนิดหน่อยไม่ได้มีศพจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
และดูการเงินของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับแม้ว่า score kill เนี่ยจะตามนะครับแต่สูสีกันมากๆครับและนุกกระโดดเข้าไปกลางวงครับประเคนหมัดใส่ครับเอานี่ไปกินครับเอานี่ไปชิมไอสเปนเดอร์ลงมาครับสดชื่นครับแล้วพยายามจะวิ่งต่ออิสรินดิวไม่มีใครครับให้เขาตามติดฮะ
Damage ยังขาดนะเพราะว่ามาจากตัวคนเดียวค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตรงกลางครับจะได้ tower หรือเปล่า
มาแล้วครับดับเบิลโอเซนครับแอบยิงอยู่นะจ๊ะ
ยาก การจะมาเก็บ tower ฝั่งพอสเบคอนก็ไม่ง่ายครับผมโอ้แล้วสายแครี่กล้องฮะ
โอ้แครี่กล้องครับโอ้ตัวบางดิสเกตหนีออกมาทันนะ
โอ้เป็นจังหวะการเล่นค่อนข้างเซอร์ไพรส์แต่รีมิกฮะ
อ้าวครับและอิสดิวครับเจอรีมิกบ้างครับ1 combo ครับกด Conqueror ได้ด้วย อ้าวครับและพยายามจะตีต่อครับตอนนี้ไม่มี
เอาเฟิร์สวัน
ultimate ครับแต่เฟิร์สฟันกดทอร์นาโดครับและถอยหนีกลับมาได้อยู่ครับด้านหลังนูนูครับกระโดดใส่เกสเซอร์แต่เกสเซอร์มี damage ที่มากกว่าเก็บนูไปได้แต่ซัมเมอร์ครับหลับอยู่ตรงกลางแต่ยอนครับแอบยิงอยู่ครับและเก็บ
โอ้ยย้อน
kill ครับแครี่กล้องไป
เห็นตอนที่ passive เด้งไหมครับ <laughs> ลบเป็นข้อเลยคุณผู้ชมฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเมื่อกี้เป็น position การเดินที่ไม่ค่อยดีฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคุณวินซี่ครับนะเริ่มจากการด้านขวาโผล่มาด้านซ้ายครับจากการเดินของซัมเมอร์กับเฟิร์สวันต้องระวังให้ดีฮะ
และตอนนี้เนี่ยดับเบิลโอเล็งแค่ skill ของมอสอย่างเดียวว่าใช้งัดใครไปหรือยังและเขาจะออกมายิงทันที
ถูกต้องครับตอนนี้3ชิ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางยอนนะฮะบอกเลยว่าแรงมากๆแล้วฮะ
เจาะคิรัว
ถูกต้องคลาสสิกนะเป็น classic set นะของยอนครับผม ทำให้ passive ที่ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากมากขึ้นจริงๆอ่ะ
เกสเซิร์ตก็จะพยายามที่เข้าไปเก็บยอนเหมือนกันนะแต่ว่าติดเนี่ยตัวของอิสราเอลที่รอใช้อ
ครับผม
d ดิสเบนเดอร์ตลอดเวลา
ใช่ครับเพราะไฟ5ตรงๆก็ห้ามประมาทจริงๆแหละนะครับเพราะว่ามีทั้งราสนะครับยีน่าแล้วก็ตัวอย่างซีเรียลซึ่งจะทำให้การล้วงยอนเนี่ยต้องคิดเยอะๆฮะ
พลังในการ burst damage ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการยืนของ
ถูกต้องฮะ
carry กล้องและตัวบางๆทั้งหลายแหละต้องระวังอยู่พอสมควร
ใช่ครับ
นี่ครับเกสเซิร์ตครับกระโดดเข้าไปก่อนครับเพื่อเช็คเพราะมี skill หนีที่มากสุดครับในทีมแล้ว
นี่ครับพอ3ชิ้นจะเริ่มมีบทบาทกับเกมนะครับผู้ชมครับสำหรับยอนนะ
นี่ครับโยกและต่อยโยกและต่อยครับ มีมิกหนีครับเอาตรงนี้ครับเกิดอะไรกันขึ้นครับซัมเมอร์ไป
อูเก็ต
burst ใส่เกสเซิร์ตครับและอินสดิวครับกดครับไอซิสเปนเดอร์ลงมาครับหยุดด้วยไวพิซันนะฮะแต่มีมาครับ spam skill ใส่ซัมเมอร์ครับและโดนหนักๆหน่วงๆครับเก็บไปโดย kill ของมีมาร์ค
เป็นซัมเมอร์ที่ไม่สามารถออกไปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะตรงนี้ฮะคู่หูบาวดับอิกนิสทำงานด้วยกันได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ กับการรวบแล้วก็ Rain of Fire นะครับไม่ได้ออกเลยแม้แต่นิดเดียวฮะ
คิวต่างนะฮะแต่การเงินโอ้เบียดนะครับ
เบียดประมาณ 1,000 โกโดยประมาณตลอดเลยนะ
ไม่ทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่ครับ
ราวๆนี้ ใช่ฮะ แต่ First ครับไงครับ
มัน ไม่โดนเพราะกระโดดหลบหรือเปล่า
ใช่ครับ First One พยายามจะฟาร์มซ่อมเรื่อยๆนะครับในขณะที่นาครอสค่อนข้างไปจะแตะ 10,000 แล้วนะฮะสำหรับการเงินนะซึ่งก็ไม่เซอร์ไพรส์อะไรครับด้วยความเป็นนาครอสด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับทุกอย่าง all in ให้นาคอสครับแต่นาคอสถ้าในจังหวะ team fight ก็ต้องทำให้เป๊ะเหมือนกัน
ใช่
นะครับต้องได้ตัวของยอนให้ได้ครับออกของมาขนาดนี้
ห้ามหลุดพลาด ครับที่สำคัญคือต้องระวังการ burst ด้วยเวทมนต์นะครับทำให้ต้องออกของการเวทมาบ้างนะคุณวินซี่นะไม่งั้นอาจจะโดน burst ตายได้เลยฮะ
ครับผม
แต่ทั้งราสทั้ง
เพราะอย่างที่ซันวาบอกแล้วครับว่ามีพลังเวทเยอะจริงๆฮะ
ครับ ใช่เยอะมากต้องมีของ save ตัวเองหน่อยฮะ
สองตำแหน่งครับป่ากับ mid lane เลย
มาแล้วเป็น damage ที่แบบมาแบบวืบวับอู้ตรงนี้ฮะ
อ้าวครับงัดได้ครับแต่ตัวหนามากครับอิสราเอลครับแต่ว่าตัวซีเนียร์ที่โดนเปิดก่อนใช้อิสเปนเดอร์ใส่เพื่อนด้านหลังทันทีเบิร์ดวันไป
เฟิร์สวันมาทอร์นาโด
burst ใส่แครี่กล้องเกือบตายฮะ
โอ้เราทำสวยนะรอบนี้ทำสวยมากครับไปถูกตำแหน่งฮะ
ใช่ครับ มี2อย่างที่จะต้องเลือกครับยิงฟิลเดอร์ซันไปอัดใส่มีมาครับรัวด้วย
โอ้ ย
passive ครับเกือบสิ้นชีพ โอ้แต่ว่า spam skill ครับรัวและเคลียร์ creep เลนกลางไม่ได้บังคับให้บุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตกลับมา Dark Slayer
นี่แหละฮะแล้วจะกันได้หรือเปล่าครับ Dark Slayer ตัวนี้เพราะเสียเลือดไปเยอะครับแต่คุณวินซี่ครับด้านขวาฮะ
โอ้โหเดินมาเป็นแผงเลยครับคนหรือปลาทูแล้วเนี่ยนะแต่ไม่ใช่นี่คือเบคอนครับอ้าวครับเกสเซิร์ตครับโดน burst ไปถอยกลับมาครับและตัวลิมิกครับก็ไม่สามารถที่จะยืนได้นานสักเท่าไหร่ต้องถอยกลับไปเช่นกัน
คอสเบคอนรู้ว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่ดีครับรีบถอยมาทันทีฮะ
และมาที่เลนกลางอิสราเอลกระโดดไปเลยครับเพื่อที่จะดึงความสนใจจากฝั่งตรงข้ามครับและดับเบิลโอเอ็กเก็บป้อมไป
โอ้ damage เรียกว่าอันตรายกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับคุณวินซี่ตอนนี้ยอนตัวนี้ครับผมอันตรายกับพอสเบคอนมากๆและตอนนี้เหมือนว่ายังไม่มีจังหวะนะฮะในการจะเข้าไปทำอะไรกับ Double O X เท่าไหร่เลยครับ
และอย่างที่เห็นคือการยื้อสำหรับทั้งสองฝั่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะฮะจะมีความได้เปรียบมากกว่าฮะ
ครับ ฮะ เพราะอย่างที่ได้วิเคราะห์ไปตอนแรกนะครับว่าป่าอาจจะโดนหนักจริงครับแต่เลนหนึ่งที่ไม่ได้รับผลเลยฮะนั่นก็คือเลนของยอนฮะ
เนี่ยมีเงิน 9,300 นะครับ โอ้และดูครับเงินของ First One ครับก็เรียกว่าขยับเข้ามาเรื่อยๆ 10,000 แล้วนะครับ
ครับผมพยายามรักษา balance การเงินดีนะคุณวินซี่นะคือหลังๆก็ไม่ตายแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะ save ตัวเองในขณะที่พยายามจะมีบทบาทให้กับเพื่อนด้วยฮะ
เอาเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ มีช่องทางครับในการเจาะที่มากขึ้นครับในขณะที่พ็อปเบคอนไทม์ครับต้องรอจังหวะสวนบ้างฮะ
โอ้โหดูการยืน
โอ้โห
ดูการยืน
หนีเลยจ้านะครับ flicker ทันทีฮะ
โอ้โหนี่คือการตั้งใจกดเลือดครับคุณวินซี่ครับ เป็นการยิงกดเลือดเลยครับเพื่อที่จะไล่ให้กลับบ้านออกไปและโดนกดดันด้านพื้นที่ฮะ
และตอนนี้ไม่ว่าใครก็ตามสำหรับ Prop Bacon Time ครับต้องระวังนะครับการต่อ damage ระยะไกลครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของนูฟิลเดอะซันครับและตัวนะครับของเฟิร์สวัน
ครับผม
โอ้แต่นูนี่หมัดหนักมากครับตอนนี้
แรงแรงฮะแรงมากครับ
คือเหมือนเป็นเอลสุสายเวทอ่ะเนี่ยโดนครับเอาละครับได้ถูกตัวเลยครับทำให้ดับเบิลโอนซูเครับถอยทันที
ใช่ ใช่ ยอมกลับไปก่อนนะครับเจ็บนะคือก่อนที่ยังจะไม่มีมีเดลออฟทรอยกันก็ต้องระวัง damage รัสกับทางตัวซิลเยอะๆหน่อยฮะ
แต่ดับเบิลโอซูเครับจะไม่ต้องถอยจนสุดเพราะมีโบออฟสตรัคเชอร์แล้วนะฮะ
ครับผม
การ burst damage เท่านั้นที่จะฆ่านะครับยอนของดับเบิลโอซูเอ็กได้
นี่ใกล้จะเป็นยอนที่สมบูรณ์แบบแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับของจะเต็มช่องแล้วนะครับผมแล้วได้เก็บ Dark Blessing ครับมอบให้เฟิร์สวันที่เล่นแถวหน้าครับคุณวินซี่ครับ
และดูครับตัวของ Prop Bacon Time ครับไม่มีตัว burst damage ที่จะทำให้ยอนตายในชุดเดียวนะฮะ
ใช่
มีเพียงแค่เกสเซิร์ตแต่ว่าเกสเซิร์ตก็อาจจะโดนหยุดยั้งด้วยอาจิสเปนเดอร์ครับ
โอ้คุณวินซี่ปลดขั้นที่3นะครับรางวัลฮะ
ว้าว
โอ้ขอบพระคุณทุกคนนะชาว ROV ทุกท่านฮะ
นะครับดูโค้ดด้านล่างครับขวาบนไม่ต้องไปดูนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาโค้ดด้านล่างไปเติมเลยครับ แต่ตอนนี้ครับโฟกัสที่เกมก่อนครับแม้ว่า score kill ครับจะนำอยู่2ตัวก็จริงครับแต่สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีนะ
ถูกต้อง บอกเลยว่าพลิกหัวก้อยได้หมดครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะแล้วตอนนี้จะเป็นโอกาสในการดึงโมเมนตัมคืนครับคุณวินซี่ครับเพราะว่า Maiden of Troy เริ่มมีกัน3คนแล้วนะฮะทั้งตัวบาลดัมเองแล้วก็ตัวอย่างทางด้านรีมิกซ์ที่เล่นลิโป้นะครับมีกันเวทกันหนักแล้วฮะ
ครับ อิสราเอลเปลี่ยน job แล้วครับเป็นคนแยกด่านครับดึงความสนใจครับและใช้ซินเดอร์
ใช่
warp เลยฮะ
<laughs> คุณซูลูนะครับผมนะฮะเป็นการเปลี่ยนคลาส
ไม่ warp กลับบ้านครับเพราะว่าการ warp กลับบ้านกับใช้แอนติสเปนเดอร์นะครับแอนติสเปนเดอร์เร็วกว่า
ใช่มีการเปลี่ยนคลาสครับจากโรมฮะกลายเป็นตัวเลนดาร์คเซเยอร์แทนครับแต่ว่าอย่างที่เห็นครับ damage เอลสูยังคงอันตรายครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับและมอสครับเดินผ่านครับมาหากาบ damage นั้นดับเบิลโอซูเรครับกลายเป็นคนโดน
โอ้โห
burst และใช้บอลออสเตรเครับดูดเลือดขึ้นมาครับโอ้แล้วและตัวเองตายครับมีกรอเกิดขึ้นมาครับเรียกว่า
เชียว
save ชีวิตอีกหนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดเข้าไปด้านหลังกำแพงครับไล่ยิงฝั่งตรงข้ามที่ถลำเข้ามาและตอนนี้ครับเก็บไปแล้ว3 คนเก็บไป 4คนครับเหลือแค่แครี่ก้องคนเดียวและฝั่งครับของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตไม่ยอมปล่อยให้พลาดเก็บเอสไปและเดินไปที่เลนกลางต่อ
โอ้โห
triple kill จากนูนูด้วยฮะ
โอ้ สวยงามจริงๆฮะจังหวะในการเข้า formation ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตตอนนี้กำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบมีเวลาอีกประมาณ 25 วินาทีในการจัดการปิดเกมนี้ซึ่งดูเหมือนว่าจะทันเวลานะครับคุณพี่ซี่ครับ
เหลือๆเลยครับและนี่ครับสร้างความสดชื่นครับโอ้และได้ไปต่อครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเก็บเกมแรกไปได้กับการเจอกับพรอสเบคอนไทม์
โอ้ยขนลุกฮะ พูดตรงๆว่าขนลุกจริงๆครับคุณผู้ชมครับตำแหน่งในการยืนของบุรีรัมย์เมื่อกี้คือดีมากๆฮะ
ทีเดียวครับขอทีเดียวเท่านั้นคือแม้ว่าจะแลกด้วยเนี่ยชีวิตของ Double O Select แต่เขาออก item รอรับสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้ว
แล้วผมต้องชมนะครับว่าการเดินเกมต้นเกมของ Pulse Bacon ทำได้ดีมากเลยครับคุณวินซี่ครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีจุดชะลอ
ครับ
ซึ่งจุดชะลอตรงนั้นทำได้สวยมากโอเค buff ช่วงแรกคุณ invade คุณบุกป่าได้ทำได้ดี แต่ว่าช่วงหลังครับหลังๆไม่ปล่อยแล้วนะครับเพราะว่ามีพลังมีโมเมนตัมในการดึงเกมคืนนะครับแล้วบอกตรงๆว่าเกมนี้วิ่งทันกันนะมีแค่ช็อต fight สุดท้ายเลยที่เป็นตัวตัดสินนะ
และผมคิดว่าเกมก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆคือจะมีช่วงแบบสูสีเบียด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 กันแล้วพึบทีเดียวก็จะรู้เลยว่าใครจะชนะ
โอ้แล้วดู damage ของ Double O 7 X ครับ ไม่แปลกใจเลยครับสำหรับในยอนใน meta ตอนนี้ครับ damage 100,000 ครับ
ใช่ฮะ
คือถ้าไม่มีใครไปแตะเขาได้บอกเลย damage แบบนี้ไม่เซอร์ไพรส์และอย่างที่ 2 ครับผม ไม่สามารถเข้าหาถึงตัวได้จริงๆครับคุณวินซี่และคุณผู้ชมครับ
ใช่คือตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าสามารถที่จะ invade หรือว่าเข้าไปแนบกดดันฝั่งตรงข้ามได้ก็จริงเนื่องจากว่าตัวของยอน carry ทีมของเขาเนี่ยทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเนี่ยยังไม่มี damage มากพอที่จะไล่และกดดันครับให้ตัวของมอสเนี่ยไม่มีความกล้าเข้ามาได้
ครับผมในเกมนี้เนี่ยนะฮะต้องเรียนกันตามตรงครับว่าทางตัวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเนี่ยไม่ได้โดนกดดันเรื่องของเลือดเท่าที่ควรนะครับผมในการที่จะพยายามให้ทีมของ
ใช่ครับ
Pulse Bacon เนี่ยได้เปรียบก่อนที่เข้า fight ตรงนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยของทางส่วนใหญ่อิสราเอลจะเป็นคนรับไว้ทั้งหมดเลย